เหรียญเงินรอห้า เหรียญนี้หนึ่งสลึงค่ะ หายาก มาดูด้านหน้าเหรียญกันค่ะ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายค่ะ รอบขอบเหรียญมีพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาดูด้านหลังเหรียญค่ะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปตาแผ่นดินค่ะ ริมขอบด้านซ้ายมีข้อความว่ากรุงสยาม ริมขอบด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ห้า ส่วนริมขอบด้านล่างนะคะ มีข้อความบอกราคาค่ะ สลึงหนึ่ง แล้วก็เป็นรศหนึ่งสองสามค่ะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหน้าสภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่รศหนึ่งสองสามจะเป็นเหรียญที่หายากค่ะ